เริ่มจากศูนย์ได้ ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เกิดมาพร้อมทุกอย่าง หลายคนเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนเริ่มต้นจากติดลบ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเดินหน้าต่อไปได้ คือการเรียนรู้ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นยื่นให้ แต่คือความตั้งใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความไม่รู้ ความพร้อมที่จะเปิดใจ และความกล้าที่จะลุกขึ้นใหม่เสมอหลังจากล้มลง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มีการศึกษาระดับไหน หรือเคยพลาดมากี่ครั้ง ถ้าคุณยังไม่หยุดเรียนรู้ ชีวิตคุณก็ยังมีสิทธิ์ไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้ เพราะการเรียนรู้คือพลังที่ไม่ขึ้นกับต้นทุน ไม่มีใครมาขวางคุณจากการอ่านหนังสือ ดูคลิปความรู้ ฝึกทักษะใหม่ๆ หรือถามคนที่เก่งกว่า ไม่มีใครห้ามคุณจากการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณไม่ห้ามตัวเองก่อน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลายคนบนโลกนี้ ก็เคยไม่มีอะไรติดตัว ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเส้นสาย แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ พวกเขาไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา และไม่หยุดเดิน อย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะคุณยังไม่เก่ง เพราะไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด มักเป็นคนที่ยอมรับว่าตัวเองยังไม่รู้ แล้วลงมือเรียนอย่างจริงจัง พวกเขาเริ่มต้นด้วยคำถาม ลงเอยด้วยคำตอบ แล้วเปลี่ยนคำตอบนั้นให้กลายเป็นการลงมือทำ อย่ากลัวว่าคุณจะเริ่มช้า อย่ากลัวว่าคุณจะตามไม่ทัน ถ้าคุณเดินทุกวัน คุณจะไปถึงปลายทางเร็วกว่าคนที่หยุดเดินแล้วนั่งกลัวอยู่กับที่ ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้ คุณกำลังต่อเติมอิฐให้กับบ้านหลังใหม่ในชีวิตของคุณ ถึงแม้วันนี้มันจะยังไม่เป็นรูปร่าง แต่มันกำลังค่อยๆ สร้างความมั่นคงให้กับวันข้างหน้า ถ้าคุณยังเรียนรู้ ยังลงมือทำ ยังไม่ยอมแพ้ ชีวิตของคุณจะไม่ย่ำอยู่กับที่ คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะท้อ แต่คุณจะไม่จม เพราะคนที่เรียนรู้คือคนที่มีทางเลือกมากกว่าคนที่อยู่เฉยๆ ลองมองสองชีวิตที่เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน ชายหนุ่มสองคนอายุเท่ากัน ฐานะเหมือนกัน ไม่มีทุน ไม่มีโอกาส ไม่มีใครหนุนหลัง แต่มีความฝันในใจเหมือนกัน เขาทั้งคู่เริ่มจากศูนย์ คนแรกตื่นมาทุกวันด้วยความเชื่อว่า ฉันยังไม่เก่งพอ แล้วก็ใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างที่จะไม่พัฒนา เขาเลือกใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบ่นว่าโลกไม่ยุติธรรม เฝ้ารอให้ใครบางคนมายื่นโอกาสให้ และใช้คำว่าไม่รู้เป็นกำแพงในการปิดกั้นตัวเอง ในขณะที่อีกคนหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำถามว่า วันนี้ฉันจะเรียนรู้อะไรได้อีกบ้าง เขาเริ่มจากการดูคลิปสอนฟรี อ่านบทความฟรี ทดลองทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยลอง ถามคนที่รู้มากกว่า ยอมรับคำวิจารณ์ และหาวิธีพัฒนาตัวเองทุกวัน แม้จะช้า แต่เขาไม่เคยหยุดเดิน สุดท้ายไม่กี่ปีผ่านไป คนแรกยังคงอยู่ที่เดิม เต็มไปด้วยข้ออ้างเดิมๆ และความเสียใจที่ไม่เริ่มลงมือทำ ส่วนอีกคนหนึ่งแม้จะไม่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่เขากลายเป็นคนที่สร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยสองมือ และความรู้ที่เขาไม่เคยหยุดหามา นี่แหละคือความแตกต่างของคนที่หยุดเรียนรู้กับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่รู้ ชีวิตมันเปลี่ยนได้ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ต่อศูนย์ เพราะศูนย์ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกความยิ่งใหญ่เสมอ แค่คุณอย่าหยุดเรียนรู้ ชีวิตคุณก็ไม่มีทางอยู่ที่เดิมอีกต่อไป
เราไม่ได้ต้องเก่งในวันเดียว และเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก่อนเริ่มต้น เพราะความสำเร็จในชีวิตไม่เคยเกิดจากการกระโดดครั้งเดียวแล้วไปถึงเป้าหมาย แต่มันเกิดจากก้าวเล็กๆ ที่มั่นคงและต่อเนื่องต่างหาก การเรียนรู้เพียงวันละนิด แม้จะดูเหมือนไม่มาก แต่เมื่อสะสมไปทุกวัน มันสามารถเปลี่ยนทั้งทิศทาง ความคิด และอนาคตของชีวิตได้อย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ดูเหมือนเล็กในวันนี้ จะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแรงในวันข้างหน้า หลายคนไม่กล้าลงมือทำเพราะคิดว่าต้องพร้อมก่อน ต้องรู้ทุกอย่างก่อน ต้องมีทักษะครบก่อน แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครเริ่มต้นด้วยความพร้อมเต็มร้อย คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ล้วนเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเดินหน้าได้คือ การไม่หยุดเรียนรู้ แม้จะเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน มันไม่ใช่ความรู้มหาศาลที่เปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่มันคือความสม่ำเสมอในการเรียนรู้ที่ค่อยๆ พลิกชีวิต ให้ค่อยๆ ขยับเข้าใกล้ความฝัน คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือวันละเล่ม แค่วันละหน้า ไม่จำเป็นต้องดูคอร์สทั้งบท แค่ดูให้จบหนึ่งหัวข้อ ไม่ต้องพัฒนาตัวเองแบบปฏิวัติชีวิต แค่เปลี่ยนนิดเดียวจากเมื่อวาน สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็ก แต่เมื่อสะสมไปทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนละคนในอีกไม่กี่เดือน อย่าประเมินค่าการเรียนรู้เพียงเล็กน้อยต่ำเกินไป เพราะมันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่มีความสามารถ เปลี่ยนคนลังเล ให้กลายเป็นคนกล้า และเปลี่ยนคนที่หลงทาง ให้หันกลับมาเจอทิศทางชีวิตของตัวเองอีกครั้ง บางครั้งคุณไม่ต้องเร่งให้ถึงเร็ว แต่ต้องแน่ใจว่า คุณยังเดินอยู่ ทุกวันที่คุณเรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณไม่ได้อยู่ที่เดิม คุณได้ขยับแม้จะเพียงหนึ่งก้าว แต่เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ขยับเลย อีกไม่นาน คุณจะทิ้งระยะห่างจนไม่สามารถตามทันได้ ยิ่งในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงเร็ว คนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลย ไม่เพียงแค่หยุดอยู่กับที่ แต่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทุกทักษะใหม่ที่คุณเรียนรู้ คือการเพิ่มเครื่องมือให้ตัวเอง รับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะในงาน การเข้าใจการเงิน การสื่อสาร หรือแม้แต่การเข้าใจตัวเอง ทั้งหมดนี้เริ่มได้จากวันละนิด ลองคิดถึงสถานการณ์ของใครบางคนที่วันหนึ่งตัดสินใจเรียนรู้การลงทุน เขาไม่ได้มีเงินมาก เขาไม่ได้รู้เรื่องหุ้น เขาแค่เริ่มจากการดูวิดีโอวันละคลิป อ่านบทความวันละหน้า ฟังพอดแคสต์ขณะเดินทาง สิ่งที่เขาได้ในสัปดาห์แรกอาจดูเล็กน้อย แต่พอผ่านไป 3 เดือน เขารู้จักสินทรัพย์หลายประเภท เข้าใจความเสี่ยง เริ่มวางแผนการเงิน และกล้าที่จะเริ่มต้นลงทุนจริง คนแบบนี้ไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นที่ไม่เคยเรียนรู้ แต่เขามีความกล้าและสม่ำเสมอมากกว่า ซึ่งมันเพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ คนที่เริ่มเรียนภาษาใหม่ ไม่มีใครพูดได้คล่องในหนึ่งวัน แต่คนที่เรียนรู้วันละคำ สะสมวันละประโยค สุดท้าย เขาจะกล้าสื่อสาร เข้าใจวัฒนธรรมใหม่ และมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ทั้งหมดนั้นเกิดจากการเรียนรู้วันละนิดเท่านั้น ไม่ใช่เพราะเขาเก่งตั้งแต่แรก แต่เพราะเขาไม่หยุดเรียน คุณอาจยังไม่เห็นผลของการเรียนรู้ในวันนี้ แต่มันกำลังวางรากฐานให้คุณมีทางเลือกในวันพรุ่งนี้ ทุกๆ อย่างที่คุณเรียนรู้ จะกลายเป็นสะพานที่พาคุณข้ามจากจุดที่คุณอยู่ ไปสู่จุดที่คุณอยากไป ขอแค่คุณไม่หยุด ไม่ยอมแพ้ และให้คุณค่ากับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในแต่ละวัน เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรียนรู้วันละนิด ชีวิตก็ขยับทีละก้าว และสุดท้าย คุณจะไปถึงจุดที่ตัวเองเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ด้วยพลังของสิ่งเล็กๆ ที่คุณไม่เคยมองข้ามเลยแม้แต่วันเดียว หลายคนเข้าใจคำว่าสำเร็จในแง่ของปลายทาง เช่นมีรายได้มาก มีชีวิตที่ดีขึ้น มีชื่อเสียง หรือได้รับการยอมรับ แต่สิ่งที่หลายคนไม่เคยมองกลับไป คือคำว่าเรียนรู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น เพราะความสำเร็จไม่ใช่โชค ไม่ใช่เรื่องฟลุก และไม่ใช่แค่ลงมือทำให้มากพอ แต่คือการลงมือทำที่มาจากการเรียนรู้ จนเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอะไรได้ผล อะไรไม่ควรทำ และควรปรับเปลี่ยนอย่างไรเมื่อเจออุปสรรค
ถ้าคุณยังไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แปลว่าอาจจะขาดบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณยังไม่ได้เรียนรู้พอ การเรียนรู้ไม่พอ ไม่ได้แปลว่าคุณโง่ หรือขาดความสามารถ แต่มันหมายถึงคุณยังไม่เข้าใจในระดับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริง คุณอาจยังไม่รู้ว่าตัวแปรสำคัญคืออะไร คุณอาจยังไม่เข้าใจกลไกเบื้องหลังของสิ่งที่ทำ หรือคุณอาจกำลังใช้วิธีเดิมซ้ำๆ ทั้งที่ผลลัพธ์ไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะขาดการสังเกต ขาดการปรับปรุง และขาดการเติมความรู้ใหม่ๆ เข้าไปในกระบวนการเดิมของตัวเอง มีการสำรวจในปีที่ผ่านมา โดยองค์กรด้านการพัฒนาอาชีพในกลุ่มคนอายุ 25 ถึง 45 ปีจำนวน 3,000 คน พบว่ามากกว่า 72%ของผู้ที่ยังไม่สามารถเติบโตในสายงาน หรือไม่สามารถสร้างรายได้ตามที่คาดหวังไว้ ยอมรับว่าตนเองขาดความรู้ หรือทักษะที่จำเป็นต่อการพัฒนาไปขั้นต่อไป อีก 61%บอกว่าตนพยายามอย่างหนัก แต่พอหันกลับมาทบทวน พบว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา นั่นแปลว่าแม้จะพยายาม แต่หากไม่ได้เรียนรู้อย่างมีทิศทาง ความพยายามนั้นก็อาจไม่ส่งผลอย่างที่หวัง เมื่อถามต่อว่า เพราะเหตุใดถึงไม่เรียนรู้เพิ่มเติม คำตอบที่พบมากที่สุดคือไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน รองลงมาคือไม่มีเวลา และอีกกลุ่มหนึ่งตอบว่าตนคิดว่ารู้พอแล้ว ซึ่งข้อสุดท้ายนั้นอันตรายที่สุด เพราะความคิดว่ารู้พอแล้ว คือจุดเริ่มต้นของการหยุดพัฒนา และเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่ไปถึงเป้าหมาย แม้จะทำมานานแล้วก็ตาม หากเรานิยามคำว่าเรียนรู้ไม่พอให้ชัดเจน มันคือการที่เรายังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจได้ดี ยังไม่มีประสบการณ์เพียงพอที่จะปรับตัวได้เร็ว หรือยังไม่มีความเข้าใจลึกพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ไม่พอไม่ได้แค่ทำให้คุณไม่ถึงเป้าหมาย แต่มันอาจทำให้คุณถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่รู้ตัว การเรียนรู้ที่เพียงพอในวันนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรู้ทุกอย่าง แต่คือคุณต้องรู้สิ่งที่จำเป็นต่อเป้าหมายของคุณ และมีทักษะในการหาเพิ่มเติมเมื่อถึงเวลา ทุกความรู้คือกุญแจที่ไขประตูไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น ถ้าคุณไขไม่ออก แปลว่าคุณยังไม่เจอกุญแจที่ใช่ หรือยังไม่รู้จักวิธีใช้มันให้ถูก การพัฒนาไม่ใช่การเดินเร็วกว่าใคร แต่คือการเรียนรู้ลึกกว่าเดิม และเมื่อคุณเรียนรู้พอแล้ว ความสำเร็จจะค่อยๆ ตามมาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การเสี่ยงดวง ตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดคือคนที่ทำธุรกิจ แต่ไม่เข้าใจการบริหารต้นทุน พวกเขาอาจมีสินค้าดี มีกลยุทธ์การขาย แต่ไม่รู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงรวมอะไรบ้าง ไม่รู้วิธีคิดกำไรที่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย หรือไม่เข้าใจพฤติกรรมลูกค้าในระยะยาว เมื่อธุรกิจเริ่มขาดทุน พวกเขาพยายามทำโปรโมชั่นมากขึ้น ลดราคาลง หรือโทษเศรษฐกิจ แต่ไม่เคยย้อนกลับมาเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วปัญหาอยู่ตรงไหน ผลก็คือกิจการค่อยๆ ถดถอย ในขณะที่อีกคนหนึ่งซึ่งเริ่มต้นพร้อมกัน อาจจะยังไม่มียอดขายมากนักในช่วงแรก แต่เขาใช้เวลาศึกษาเรื่องต้นทุน เรื่องการเงิน เรื่องพฤติกรรมผู้บริโภค และเรียนรู้จากคู่แข่ง เขาอาจไม่ได้โตเร็ว แต่ธุรกิจของเขามีพื้นฐานที่แข็งแรง และเมื่อถึงจังหวะที่ตลาดเปิด เขาพร้อมมากกว่า และสุดท้ายกลายเป็นผู้เล่นที่เติบโตได้อย่างยั่งยืน การเรียนรู้ไม่พอไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย แต่คือสัญญาณที่คุณต้องกลับมาเริ่มใหม่ให้ถูกทาง เพราะทุกครั้งที่คุณไม่สำเร็จ มันอาจไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะคุณยังเรียนรู้ไม่พอแค่นั้นเอง และข่าวดีคือ คุณสามารถเริ่มเรียนรู้ใหม่ได้ทุกเมื่อที่คุณพร้อมจะเปิดใจยอมรับสิ่งที่ยังไม่รู้ ถ้าคุณยังไม่สำเร็จ อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่เหมาะกับสิ่งนั้น แต่จงถามตัวเองให้ตรงไปตรงมาว่า คุณเรียนรู้พอหรือยัง เพราะเมื่อคุณเรียนรู้พอแล้ว ไม่มีอะไรหยุดคุณได้อีกในเส้นทางของคุณเอง
คนจำนวนมากพลาดโอกาสในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีความสามารถ แต่เพราะมัวแต่รอเวลาที่ตัวเองจะพร้อม รอให้เก่งก่อน รอให้มั่นใจ รอให้มีประสบการณ์ รอให้ไม่มีความกลัว แล้วค่อยลงมือทำแต่ในความเป็นจริง เวลานั้นไม่มีอยู่จริง เพราะความเก่งไม่เคยมาก่อนการเริ่มต้น มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่มทำแล้ว ล้ม เรียน แล้วลองใหม่อีกครั้ง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ได้เก่งตั้งแต่วันแรก พวกเขาแค่เริ่มต้น ทั้งที่ยังกลัว ยังไม่มั่นใจ ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่พวกเขากล้าที่จะเริ่ม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งก่อนจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่คุณต้องกล้าเริ่มก่อน แล้วใช้การลงมือทำนั้นเป็นพื้นที่ฝึกฝน ใช้ความผิดพลาดเป็นครู ใช้ความไม่รู้เป็นแรงผลักให้ไปหาความรู้เพิ่มเติม ทุกคนเคยเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น ไม่มีใครข้ามจุดเริ่มต้นไปได้ ต่อให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีศักยภาพ ทุกคนมีพลังบางอย่างในตัวเอง พลังที่ถูกบดบังไว้ด้วย ความกลัว ความไม่มั่นใจ และประสบการณ์ในอดีตที่อาจเคยล้มเหลว แต่ความล้มเหลว ไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีทางสำเร็จ
มันแค่บอกว่าคุณยังไม่สำเร็จในตอนนั้นเท่านั้นเอง ศักยภาพของคุณไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่คุณหยุดเชื่อในมัน ถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง ไม่มีใครรู้อนาคตได้ว่า เริ่มแล้วจะสำเร็จไหม แต่ที่แน่ ๆ คือ ถ้าไม่เริ่มเลย คุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าใกล้ความสำเร็จ อย่ารอให้ทุกอย่างลงตัว อย่ารอให้ทุกความกลัวหายไป เพราะวันนั้นอาจไม่มีอยู่จริง แต่วันนี้มีจริง และคุณสามารถเริ่มได้ตอนนี้ การลงมือทำแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็มีค่ามากกว่าการยืนนิ่งแล้วคิดวนไปวนมา เพราะสิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจ ไม่ใช่การรอ แต่คือการทำ ทุกความสำเร็จล้วนผ่านกระบวนการของการลองผิดลองถูก คนที่กลัวไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คนที่แม้จะกลัวแล้วยังเลือกจะเริ่ม คือคนที่กล้าจริง คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องเก่งเท่าคนอื่น แค่เก่งกว่าตัวเองในเมื่อวานก็พอแล้ว เมื่อคุณเริ่ม คุณจะค้นพบว่าหลายสิ่งที่เคยกลัว ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากความพยายามของตัวเอง และนั่นคือบทเรียนที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ความเก่งไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนซ้ำๆ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่คุณไม่หยุดทำ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ คนที่อยากพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก แต่รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง พูดแล้วติด พูดแล้วตื่นเต้น เขารอให้มั่นใจก่อนถึงจะเริ่ม สุดท้ายเวลาผ่านไปเป็นปี ก็ยังไม่เริ่ม เพราะความมั่นใจไม่เคยมา แต่ถ้าเขาเริ่มจากการอัดเสียงตัวเอง ฟังกลับ แก้จุดที่ผิด ลองพูดกับเพื่อนทีละคน แล้วค่อยๆ ขยับไปพูดในที่เล็กๆ ไม่นานนัก เขาจะเริ่มจับจังหวะได้ เริ่มรู้วิธีเตรียมตัว เริ่มหายตื่นเต้น และพูดได้คล่องขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นได้เพราะเขาเริ่ม ไม่ใช่เพราะเขารอให้เก่งก่อน หรือคนที่อยากมีรายได้จากอาชีพใหม่ แต่ไม่กล้าทำเพราะยังไม่รู้มากพอ แต่ในโลกยุคนี้ ความรู้หาได้ฟรีทุกวัน สิ่งที่ขาดจึงไม่ใช่ความรู้ แต่คือความกล้าเริ่ม เขาแค่ต้องยอมให้ตัวเองเริ่มก่อน แล้วเรียนรู้ระหว่างทาง พอเริ่มลองขายของ ก็รู้ว่าสินค้าแบบไหนขายดี พอเริ่มทำคลิป ก็รู้ว่าคนดูชอบสไตล์ไหน พอรับงาน ก็รู้ว่าต้องบริหารเวลาอย่างไร ความเก่งทั้งหมดนั้นไม่เคยมีมาก่อนเริ่ม แต่มันถูกสร้างขึ้นหลังจากเริ่มแล้วทั้งสิ้น ถ้าคุณยังลังเลอยู่ ยังรอ ยังกลัว จงจำไว้ว่า ทุกคนที่คุณชื่นชมในวันนี้ เคยอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ แต่พวกเขาเลือกที่จะเริ่ม แม้จะยังไม่เก่ง แม้จะยังไม่มั่นใจ แต่พวกเขาให้โอกาสตัวเองได้ลอง แล้วคุณล่ะ พร้อมจะให้โอกาสตัวเองหรือยัง ไม่ต้องรอให้เก่งก่อน แค่เริ่ม แล้วให้การเริ่มต้นนั้น เป็นจุดเริ่มของความเก่งที่คุณสร้างเองด้วยมือของคุณเองตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้เลย
บางครั้งความมั่นใจที่เรามี อาจเป็นความเข้าใจผิด คุณพร้อมแค่ไหน ที่จะย้อนกลับไปสำรวจความคิดเดิมๆของตัวเองที่เคยเชื่อ เคยยึด เคยใช้เป็นหลักยึดในชีวิต แล้วตั้งคำถามใหม่ว่า มันยังใช้ได้อยู่ไหม ยังพาเราไปในทางที่ดีอยู่หรือเปล่า ยิ่งคุณเรียนมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นช่องโหว่ในความเข้าใจของตัวเอง คุณจะเริ่มสงสัยว่าทำไมที่ผ่านมาถึงคิดแบบนั้น คุณจะเริ่มถามว่า ยังมีวิธีไหนอีกไหม ที่ดีกว่าที่ทำอยู่ คุณจะรู้ว่า ความรู้แค่บางเรื่องไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใจทุกอย่าง แล้วคุณจะเริ่มสังเกตว่า คุณขาดทักษะบางอย่างที่จำเป็น ขาดความเข้าใจในบางมุมที่ไม่เคยหันไปมอง ขาดมุมมองใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้คุณหลุดจากความคิดเดิมๆที่กำลังจำกัดคุณอยู่ คำถามคือ คุณกล้ายอมรับสิ่งที่ขาดอยู่ไหม คุณกล้าย้อนมองตัวเองอย่างจริงจังแล้วว่า สิ่งที่คุณขาดคืออะไร ทักษะอะไรที่คุณไม่เคยฝึก นิสัยแบบไหนที่ไม่เคยตั้งใจเปลี่ยน ความเชื่อแบบไหนที่ยังฉุดคุณไว้ หรือบางที คุณยังไม่เคยเรียนรู้อะไรใหม่เลย เพราะคุณเชื่อว่าตัวเองดีพอแล้ว และมันอาจเป็นคำตอบที่ทำให้คุณย่ำอยู่กับที่มานาน
การเรียนรู้ไม่ใช่แค่ทำให้คุณรู้เพิ่ม แต่มันเปิดเผยสิ่งที่คุณยังไม่รู้ มันทำให้คุณถ่อมตัว กล้าที่จะยอมรับว่า คุณไม่รู้ทุกอย่าง มันทำให้คุณเข้าใจว่า ความรู้ไม่ใช่เครื่องประดับ แต่มันคือเครื่องมือที่คุณต้องใช้เป็น ใช้ถูกจังหวะ ใช้กับตัวเองให้ถูกทาง และยิ่งคุณเรียนรู้ คุณยิ่งกล้าที่จะตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้น ลองมองภาพของคนที่เริ่มเรียนรู้เรื่องการสื่อสาร เขาอาจคิดว่าแค่พูดรู้เรื่องก็พอ แต่พอได้เรียนจริงๆ เขาจะเริ่มรู้ว่ายังขาดทักษะการฟังที่แท้จริง ยังขาดการสังเกตอารมณ์คนฟัง ยังขาดความเข้าใจเรื่องน้ำเสียง น้ำหนักคำ ขาดความยืดหยุ่นในสถานการณ์ ยิ่งเรียน เขายิ่งเห็นว่า สิ่งที่คิดว่าแค่พูดให้จบ มันต่างจากพูดให้เข้าใจ หรือพูดให้เกิดผลลัพธ์อย่างมหาศาล หรือคนที่เรียนรู้เรื่องการเงิน เขาอาจคิดว่าแค่รู้จักออมเงินก็พอ แต่พอเริ่มเรียนจริงๆ เขาจะรู้ว่า ตัวเองยังไม่เข้าใจเรื่องหนี้ ยังไม่เข้าใจเรื่องการลงทุน ยังไม่รู้วิธีวางแผนภาษี ยังขาดการบริหารความเสี่ยง และยังไม่มีทักษะทางจิตใจในการควบคุมพฤติกรรมใช้จ่าย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองขาด จนกระทั่งได้เริ่มเรียน การรู้ว่าตัวเองขาดอะไร คือประตูบานแรกของการพัฒนา เพราะคุณจะเริ่มตามหา เติมเต็ม และเติบโต แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ คุณจะไม่วันรู้เลยว่า คุณขาดอะไร และคุณจะไม่มีวันเติมเต็มสิ่งนั้นได้ ยิ่งเรียน ยิ่งรู้ว่าเรายังขาดอะไร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่แค่รู้มากขึ้น แต่รู้ในสิ่งที่ต้องปรับ และกล้าที่จะปรับมันจริงๆ จากภายในของคุณเอง